นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะ มาภาคบ่ายวันนี้เราจะเรียนนะคะวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ หน่วยที่สองเรื่องแหล่งข้อมูลนะคะแหล่งข้อมูลนะคะก่อนที่จะเริ่มเรียนคุณครูมีเรื่องมาเล่านะคะจริงๆคุณครูจะมีภาพให้นักเรียนเห็นภาพที่ครูขึ้นให้ก่อนหน้านี้ไหม
พระนอน
เป็นรูปอะไรลูก
พระนอน
เป็นรูป
พระนอน
พระนอนใครเคยไปพระนอนบ้าง
ผมสองครั้ง
เหรอไปทำอะไรคะ
ไปไหว้
ไปไหว้แล้วนักเรียนที่ไปอ่ะนักเรียน
ผมไปสี่ครั้ง
ไปสี่ครั้งเออแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าพระนอนมีความสำคัญยังไงมีประวัติที่มาอย่างไรรู้ไหมคะ ไม่รู้รู้แต่ว่าผู้ปกครองพาไปไหว้ใช่ไหมเออเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมา
อายุหนึ่งพันเท่าไหร่นี่แหละ
อะไรนะลูก
อายุหนึ่งพันจำไม่ได้
เอออายุหนึ่งพันเท่าไหร่นี่แหละหนูรู้ได้ยังไงคะลูก
หนึ่งพันสามร้อย
เออหนูรู้ได้ยังไงคะ
มันมีป้ายเขียนว่าพระนอนอายุหนึ่งพันสามร้อย
เออใครเคยสังเกตเห็นเหมือนธนวัฒน์บ้าง
ก็เห็น
เคยเห็นไหมคะเคยเห็นไหมไม่เคยแล้วยกมือทำไมเอ๊ะอ่ะมาเดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะวัดพระนอนนะคะที่นักเรียนรู้จักและก็เคยไปเออมีใครไม่เคยไปไหม เจสันไม่เคยไปพระควัฒน์ไม่เคยไปออนเคยไปไหมลูกเคยไม่เคยอ่ะทีนี้ฟังคุณครูนะคะ
เจสัน เจสัน
วัดพระนอนนะคะที่นักเรียนรู้จักนะคะชื่อวัดนะคะว่าวัดธรรมจักรเสมารามนะคะเป็นพระนอนหินทรายอายุ
หนึ่งพันสามร้อย
ถูกต้องเลยอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีนะคะวัดพระนอนของเรานี่นะอยู่ที่บ้านคลองขวางตำบลเสมาอนุนะเป็นพระพุทธรูปปางสายญาติอ่าคือรูปนอนนะคะอ่าก่อด้วยหินทรายที่มีความเก่าแก่และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะมีความยาวนะคะ สิบสามจุดสามศูนย์ เมตร ยาวไหมคะยาวนะคะ มีความสูงสองเมตรแปดสิบเซนนะคะอ่าในอดีตนะคะในบริเวณนะคะวัดเสมาของเราเนี่ยเรียกบริเวณเมืองนี้ว่าเมืองโคลาภปุระเคยได้ยินไหมลูก เคยได้ยินนะได้ยินมาจากไหนนักเรียน นักเรียนอยากรู้ว่า พระนอนนะคะมีที่มาที่ไปเหมือนที่คุณครูเล่าคุณครูเล่าเอามาจากไหนรู้ไหมลูกคุณครูหาข้อมูลตรงนี้เอามาจากไหนนักเรียนทราบไหมคะ
มาในคอม ปิดเอา
พิมพ์เอาแล้วแหละคุณครูเอามาจากไหน
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์มาจากไหนคะ
จาก
ฮะ ในคอมคุณครูมีหรือเปล่าคุณครูต้องเอามาจากอะไรนะคุณครูได้ยินเพื่อนพูดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ติดมีคนบ่นอยู่หนึ่งคน
ไอโฟน
ไม่ไม่หนูบ่นอะไรกันคุณครูได้ยินอยู่แวบๆบ่นว่าอินเทอร์เน็ตไม่ดีใช่ไหมเออคุณครูหาข้อมูลมาจากแหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ search เข้าไปในเว็บไซต์และถ้านักเรียนล่ะคะอย่างเช่นธนวัฒน์ธนวัฒน์รู้ว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีคืออายุของพระนอนใช่ไหมคะธนวัฒน์ รู้จากตรงไหนนะ
ตรง
ดังๆเลยลูก
มันจะมีป้ายบอก
มันจะมีป้ายบอกอยู่ตรงไหนคะ
ตรงในวัดแล้วก็ข้างนอกวัด
อ่าอยู่ตรงในวัดและนอกวัด เออมีผู้ปกครองคนไหนเคยเล่าให้เราฟังไหมลูก
ไม่
เคยไหมคะ
ไม่
ที่จะพาเราเข้าไปที่วัด แล้วเราก็อ่าน ผู้ปกครองอ่านให้เราหรือเราอ่านเองลูก
อ่านเองครับ
โอ้ยเก่งมากๆเลย เวลาเราไปเที่ยวแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สถานที่ต่างๆ เขามีข้อมูลให้เราใช่ไหมคะ แล้วเราได้อ่านแบบธนวัฒน์มีไหมลูก มีนะคะ มีนะคะ เพราะแหล่งต่างๆ แหล่งสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ จะมีข้อมูลให้เรา เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเที่ยวอย่าลืม อ่านและเก็บความรู้เหมือนธนวัฒน์นะคะ เห็นไหมรู้ว่าพระนอนมีอายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้วเนาะ เออ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปวัดพระนอน เราจะสอบถามว่าประวัติพระนอนมีที่มาที่ไปยังไงได้จากใครบ้าง ไปถามใครได้ไหม หรือจะไปเอาข้อมูลได้มาจากตรงไหนได้อีก
Google
Google เออ ตรงไหนอีกคะ อยู่ที่ไหนอีก ตรงไหนได้อีก เฮ้ย จี พี เอส เหรอ จี พี เอส แปลว่าอะไร
ที่
เมื่อกี้ก็คือแหล่งเนาะที่เราสามารถสืบค้นข้อมูลนะคะ ได้หนึ่งในอินเทอร์เน็ต Google ใช่ไหมลูกสองที่ธนวัฒน์ไปเอาพันสามร้อยมาจากป้ายความรู้ในวัดคือสถานที่เขาเลยนะคะ หรือไม่นะคะใครอยากรู้สนใจอาจจะสอบถามผู้ปกครองก็ได้ใช่ไหมคะอาอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่เล่าให้ฟังหรือตายายเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะพระนอนเราเนี่ย อายุเท่าไหร่ทำมาจากอะไร มีรูปร่างเป็นแบบไหน เราอาจพูดคุยสอบถามผู้ปกครองได้ใช่ไหมลูกอ่าคราวนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทุกคนนะคะ ศึกษาหาความรู้จากใบความรู้คุณครูจะแจกให้ และจะให้เวลาศึกษา นะคะ อ๋ออ่า เดี๋ยวคุณครูจะถามทีละหัวข้อนะคะว่าเป็นยังไงอ่านแล้วลองเล่าให้เพื่อนฟังสิแหล่งข้อมูลมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ แล้วประเภทของแหล่งข้อมูลนะคะ เป็นอย่างไรมีอะไรบ้าง และก็แหล่งข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะให้ออกมาเล่าให้ฟังนะคะอาจจะอยู่กับที่นั่นแหละคุณครูจะไม่ให้ขยับเขยื้อนเนาะอ่าตอนนี้เรา อ่าโอเค ครบห้านาทีเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ จากใบความรู้ที่คุณครูให้พวกเราได้ศึกษาว่าแหล่งข้อมูลนะคะ เป็นอย่างไรทั้งในเรื่องของความหมายของแหล่งข้อมูลคืออะไรนะคะ ประเภทของแหล่งข้อมูลมีอะไรบ้าง รวมถึงแหล่งข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ แบ่งเป็นกี่ประเภทอ่ะอ่ะอย่างเช่นคุณครูเล่าให้เมื่อกี้ว่าเป็นอินเทอร์เน็ตสืบค้นมาจากอินเทอร์เน็ต อย่างธนวัฒน์แหล่งข้อมูลที่ธนวัฒน์ได้ แหล่งข้อมูลที่ธนวัฒน์ได้บอกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีแหล่งข้อมูลของธนวัฒน์อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่วัดพระนอน
อ่าอยู่ที่วัดพระนอนนะคะ เป็นป้ายความรู้ อันนั้นก็เป็นแหล่งข้อมูลนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าแหล่งข้อมูลนะคะ ก็คือที่ที่ให้รายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับความรู้ต่างๆ ที่เราอยากศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเนาะ เรารู้แล้วนะคะว่าข้อมูลแหล่งข้อมูลความหมายคืออะไร แบ่งออกเป็นได้กี่ประเภท และแหล่งข้อมูลที่อยู่ใกล้ตัวมีทั้งเป็นตัวคนและไม่ใช่ตัวคน คราวนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำกันเนาะอ่าเดี๋ยวคุณครูแจกให้ดูก่อนแล้วนักเรียนจะได้มองเห็นภาพเนาะว่าทำแบบไหนอย่างไรนะคะ อ่าธนวัฒน์เลือกอะไรคะลูกแหล่งข้อมูลพ่อแม่ให้ความรู้เราได้เนาะอ่าเป็นแหล่งข้อมูลให้เราได้เลยใกล้ตัวที่สุดเลยเนาะอ่าพลอยพลอยเลือกอะไรคะลูกอันแรก
พ่อแม่
พ่อกับแม่เหมือนกันเนาะอ่าอันนี้แหล่งข้อมูลใกล้ตัวเราเลยอ่าไหนดูซิออนออนก็เริ่มจากอะไรคะลูกไหนดูซิพ่อแม่เหมือนกันเลยเออ
พ่อแม่ แม่
อ่าภควัตภควัตก็พ่อแม่ ไหนคนนี้ ใช่ไหมคะหนูระบายอะไรลูกลูกเป็ดลูกเป็ดให้ข้อมูลเธอได้เปล่าไม่ได้แล้วหนูระบายทำไมล่ะลูก หืมหืม
เห็นไหมเขาไม่เห็นเลย
อืมอันนี้ก็พ่อแม่ อ่าแหล่งข้อมูลเนาะคือที่ที่เราสามารถหาความรู้ได้นะคะอ่าพ่อแม่ก็ได้นะคะ